เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราจะมาอัปเดตความคืบหน้าสำหรับเงินช่วยเหลือชาวนา ปีผลิต หกแปดทับหกเก้า ล่าสุด
ชัชวาลแพทยาไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตเจ็ด พรรคไทยสร้างไทย
ได้ตั้งคำถามตรงถึงอนบขว่ามาตรการที่ออกมาเพื่อช่วยชาวนาหรือซ้ำเติมพวกเขากันแน่ จากที่เคยได้เงินสดไร่ละ หนึ่งพัน บาท กลับลดเหลือแค่ ห้าร้อย บาท อีกครึ่งกลายเป็นปุ๋ยที่ชาวนาไม่ได้ต้องการ แถมยังต้องกดรับสิทธิ์ผ่านแอปของธนาคารอีก ไปรับชมรับฟังบางช่วงบางตอนกันในคลิปนะคะ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายชัชวาลแพทยาไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดเขตเจ็ดพรรคไทยสร้างไทย ผมขออนุญาตหารือผ่านท่านประธานเป็นทั้งประเด็นคำถาม ไปยังคณะกรรมการนโยบาย และการบริหารจัดการข้าว ที่มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นคณะกรรมการ ถึงปัญหาความไม่สบายใจของพี่น้องชาวนาทั้งประเทศ ที่ยังสับสนในมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาล ในการช่วยเหลือพี่น้องนาปีปีนี้ จากมตินบขล่าสุดรัฐบาลประกาศช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี หกแปดทับหกเก้า รวมกว่า สามหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ฟังดูเหมือนยิ่งใหญ่ครับแต่พอลงลึกในรายละเอียด รายละเอียดที่สำคัญคือการตัดเงินสด ที่พี่น้องชาวนาเคยได้ไร่ละ หนึ่งพัน บาทเหลือเพียงไร่ละ ห้าร้อย บาท อีก ห้าร้อย บาทไปอยู่ในรูปแบบปุ๋ย ที่อาจจะยังไม่ตอบโจทย์ และถูกบังคับให้กดรับผ่านแอปพลิเคชัน ถามจริงๆเถอะครับ พี่น้องชาวนาอายุ หกสิบเจ็ดสิบ ปี จะใช้แอปธนาคารได้สักกี่คนท่านประธานครับ ต้นทุนการผลิตวันนี้สูงมากครับ น้ำมันปุ๋ยแรงงาน ต้นทุนชาวนาหนึ่งไร่ สามสี่พันบาทขายข้าวได้ สี่ห้าพันบาทเขาอยู่ไม่ได้หรอกครับ สิ่งที่จะตั้งเป็นประเด็นคำถามก็คือว่าอยากวิงวอนครับไปยังคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติให้ท่านช่วยทบทวน ในเรื่องมาตรการช่วยเหลือดังกล่าวเพื่อให้พี่น้องชาวนาได้เข้าใจนะครับได้กระจ่างใจในจุดนี้ผมจึงอยากฝากไปยังคณะกรรมการนโยบายการจัดการข้าว ครับสุดท้าย มันไม่จำเป็นต้องมีมาตรการช่วยเหลือก็ได้ครับ ถ้าพี่น้องเกษตรกรชาวนามีปัจจัยการผลิตที่เพียบพร้อมต้นทุนการผลิตถูกลง แล้วก็ราคาผลผลิตดีขึ้น ฝากท่านประธานด้วยความเคารพครับ